อ้าว สิไปทางไหนเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย
กินข้าว กินข้าว
โอ้ คือคักแท้แหละ ปาด กินได้ทั้งหมู่บ้านได้ตัวเนี่ย ปัดโธ่ ข้าวเหนียวพร้อม โอ้ หนึ่งจักหัวจังสิเต็มเนี่ย
บางซีอยู่เลย
ว้าย คือเบอร์ใหญ่แท้ มาแต่อีสานบ่เนี่ย
นี่ละ 5 โล
ปัดโธ่ คักแท้
ตั้งจองไว้
ตั้งจองเลยเนาะ
เอามา
ใบเท่าไหร่เนี่ย เนี่ย
400
โอ้ ใบละ 400
ประมูลพ่อใหญ่เอกเจิมแล้ว
โอ้
พ่อใหญ่เอกเปิดกินแล้วเมื่อกี้นี่ ประมูล
ปัดโธ่ หนึ่งข้าวจักกระสอบจังสิเต็มเดี๋ยวนี้
กระติบยักษ์
โอ้ย โพดคักแท้ เบิ่งเด้อพี่น้อง กระติบข้าวควันตา
เก้าอี้ก็ได้ตัวนี้ ฮะ บ่ได้รู้
ปลาชีแล้ว กับข้าวได้แล้ว
มีข้าวพร้อม มีข้าวพร้อม หากินเลย แซ่บบ่ มีข้าว
เอาไว้นึ่งข้าวเหนียวให้พ่อใหญ่เอกแม่นบ่แนวนี่ นึ่งข้าวเหนียวใส่นี่
นึ่งข้าวเหนียววันงานไง
วันงาน เออ คืออยู่ คืออยู่ โอ้ กระติบข้าวเตรียมไปมื้อวันงาน คักแท้ คักคักนะแม่เนาะ คักคัก โอ้
ตำบักหุ่ง
23 24 25 เจอกันกับกระติบข้าวใหญ่ ปัดโธ่ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว กระติบข้าวใหญ่
ศูนย์แหมเนี่ย
กินทั้งศูนย์เลย แต่ว่า
คือหัวจะกะละมัง
แต่ว่ามาข้าวเบิดเป็นกระสอบอะ อุ้ย
งานมากินข้าวเล่น
เออ คักคักคัก มา มาเจอกันเด้อ มื้องานเด้อครับ 23 24 25 ติบข้าวใหญ่
ที่เขาสิเฮ็ดซุ่มโรงทานเนี่ย
อันนั้นนะ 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 กินแล้ว ไอ้คลิปกระติบนี่แหละ กระติบข้าวใหญ่ คือสิบ่ตาย เห็นของข้าวใหญ่เลย โพดไปว่า ไปรับแขกวันที่ 23 นะครับพี่น้อง กระติบข้าวควันตา โพดบ่ โพดบ่ คักแน่
เอาไปถามพี่น้องเลย
ไปถามพี่น้อง เออ
อยู่กับพ่อต้องใหญ่
ๆ เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆ ก็
เออ
กินของนี่เสียนี่
มีครบทุกภาคเลยเนี่ย
โอ้ มีไปเสื่องไปหม่องใดมันใหญ่ปานนี้ คันเอาไปก็ต้องเห็นแม่นบ่
ดู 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 แต่บ่เพิ่นกรีดยางใหม่ยาง
ย่านสายเบิ่งอะ ย่านช้างเมื่อย
ปลุกยังไงยังติดฟินอยู่ อ๋อ เสียงลม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากช่องไหนเนี่ย ช่องไหนเนี่ย มาจากช่องไหนเนี่ย
ถ่ายเก็บไว้ ถ่ายอันนี้เล่น
อ้าว นึกว่าเป็นยูทูบเบอร์ เห็นมีกล้องอย่างมาตรฐาน โอ้ย
ซื้อมาอันนั้นๆ
ซื้อมาถ่ายซื่อ
มาถ่ายให้มัน
ท่าทางวะ
ท่าทาง
ท่าทาง มาแต่ไสครับเนี่ย
อำนาจ
มาแต่อำนาจบ่
พาลูกมาแข่งเทควันโด
เทควันโด แข่งอยู่ไสครับ
แข่งอยู่อิหยังก็ อันน่ะ อยู่อิหยังก็เอิ้นว่า กำแพงแสน
กำแพงแสน เป็นจั่งใด ได้ที่บ่
โอ้ย ชั่งน้ำหนักบ่ผ่าน
เออ มันผ่านว่ะ
ลงรุ่น 53 หนัก 54 55
อ๋อ ลดบ่ได้เนาะ เดี๋ยวค่อยลดเนาะ
ครับ ยกงวง ช้างชูงวง